ลักษณะของผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอก ข้อ 1 หน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่ดูมีเสน่ห์คุณเคยเห็นผู้หญิงที่เขาไม่ได้สวยอะไรมากมายไหมคะ หน้าตาก็แบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยแต่ เธอแลดูมีเสน่ห์มากๆเลย เหมือนกับแบบคุณเห็นปุ๊บคุณก็ต้องแบบว่าเหลียวหลังปั๊บอะไรแบบนี้ นี่แหละผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอก เพราะการที่เธอแลดูมีเสน่ห์เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยมีจิตใจดีใช่ไหมคะ เธอคิดดี คิดบวกใช่ไหมคะทำให้หน้าตาเธอเนี่ยสวยแบบเปล่งประกายออกมาแบบฉายความมีเสน่ห์ออกมาจากใบหน้าของเธอนั่นเอง และนี่แหละที่ทำให้ผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมผู้ชายเนี่ยอยากทำความรู้จักหรือว่าอยากเข้าไปจีบนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ดูไม่เก่งแต่มีความเจ๋งในตัว ผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เธอแลดูเป็นผู้หญิงที่ไม่เก่งหรอก แล้วคุณก็ไม่คาดคิดว่าเอ้ยสิ่งนั้นเนี่ยเธอจะทำได้เหรอเวลาที่อาจจะมีงานอะไรใช่ไหมคะให้เธอช่วยเหลือเนี่ยเธอสามารถทำให้คุณได้แบบ complete สมบูรณ์แบบแล้วก็เจ๋งมากๆ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ เธอจะซุ่มเรียนรู้พัฒนาตัวเองศึกษาหาความรู้นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยจะไม่มาพูดอวดว่าฉันเก่งนั่นเก่งนี่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ย มาขอความช่วยเหลือกับเธอนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรให้เธอช่วยเหลือเนี่ย เธอจะทำได้อย่างเต็มที่และทำออกมาได้แบบเจ๋งมากๆเลยค่ะ ข้อ 3 ไม่ชอบอวดแต่มีหมดทุกอย่าง ผู้หญิงที่ สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เธอมีหมดทุกอย่างแหละ และเธอก็ไม่ชอบโอ้อวดอะไรว่าเธอมีนู่นมีนั่นมีนี่นะคะ เวลาที่เธอเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนคุยโอ้อวดว่าฉันมีนั่นฉันมีนี่แต่เธอจะเงียบนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าลักษณะนิสัยของเธอเนี่ยคมในฝักนะคะ เธอมีหมดทุกอย่าง เธอรู้ว่าเธอมีแต่เธอไม่โอ้อวดนั่นเองผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ เพราะผู้หญิงที่ชอบพูดโอ้อวด แต่จริงๆแล้วอาจจะยืมเงินหรือว่าไปรูดบัตรเครดิตมาซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยแบบว่ามีหน้ามีตา เพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามีเจ๋งเท่ากับคนอื่นนะคะ ดังนั้นแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องอวดค่ะ ข้อ 4 พูดน้อยแต่ฟังมาก ผู้หญิงที่ สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ จะมีลักษณะนิสัยที่พูดน้อยนะคะ และเธอก็จะฟังมากๆ เวลาที่เธออยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เธอจะฟังด้วยความตั้งใจมากๆเลยนะคะ เธอจะฟังว่าเพื่อนเนี่ยกำลังพูดถึงหัวข้ออะไรกำลังพูดถึงเรื่องอะไร และเธอเนี่ยจะให้คำแนะนำด้วยเหตุผลที่ดีนะคะ แล้วก็ด้วยความรัก ไม่ใช่ว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ยจะพูดแบบเป็นต่อยหอยพูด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 จับใจความอะไรไม่ได้เลย ผู้หญิงที่พูดมากจริงแล้วไม่มีเสน่ห์นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สวยจากภายในสู่ภายนอก ก็จงฟังให้มาก แล้วก็พูดให้น้อยลงค่ะ ข้อ 5 เธอคิดก่อนพูด ผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอคุยกับใครอยู่ สนทนากับใครอยู่นะคะ เธอจะ คิดให้ดีก่อนที่จะพูดว่าคำคำนี้ เธอควรที่จะพูดหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งพูดกับคนรักนะคะ เธอจะคิดทบทวนว่าเฮ้ยคำคำนี้ฉันพูดออกไปแล้วเนี่ยแฟนฉันเนี่ยจะเสียใจหรือเปล่า ดังนั้นแล้วถ้าเราเนี่ยคิดก่อนที่จะพูดนะคะคำพูดทุกคำที่เราพูดออกไปเนี่ยจะชโลมจิตใจผู้ฟังมากๆเลย มันจะทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลย เป็นคำที่นุ่มนวล เป็นคำที่แนะนำที่สละสลวย เป็นคำที่แบบพูดจาน่าฟังอะไรแบบนี้นะคะ แตกต่างจากผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เธอสวยนั่นแหละ สวยแต่รูปจูบไม่หอม อยากพูดอะไรก็พูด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 อยากด่าอะไรก็ด่าด่าด่าอยากวิจารอะไรก็วิจารอะไรแบบนี้ สวยแต่รูปจูบไม่หอมถึงแม้จะสวยนะคะ แต่ไม่มีเสน่ห์แบบนี้ผู้ชายก็ไม่เอานะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอกทุกๆคนเนี่ยจะมีก็คือเป็นคนที่มีความมีน้ำใจไมตรีแบ่งปันผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าเธอจะเห็นใครที่ยากไร้หรือว่าเห็นใครที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เธอจะช่วยเหลือด้วยความเต็มใจด้วยความรักนั่นเอง และนี่ก็คือลักษณะของผู้หญิงที่สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ถ้าสาวๆมีนิสัยแบบนี้อยู่นะคะ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ คุณนุชรออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่นะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ